อิสระ channel คุณคิดยังไงกับการเล่นของแมนยูฤดูกาลนี้ นัดที่แล้วนะ โอ้โห สุดมันเลย ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สามหนึ่ง เฮ้ย นี่มันสไตล์การเล่นของแมนยูกลับมาแล้วนี่หว่า ไม่ยอมถอดใจจนกว่ากรรมการจะเป่าลูกหวีด และกลับมาแซงชนะช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบกว่า สามหนึ่ง นี่แหละคือแมนยูของแท้ไม่ยอมถอดใจ แฟนแมนยูนี่ใจชื้นเลยนะ บอกว่านี่แหละสไตล์ของแมนยูกลับมาแล้ว
Yes!
กลับมานัดนี้โดนไบรตันตบในบ้าน สามหนึ่ง โอ้โห ฟอร์มเก่งนัดที่แล้วหายไปไหน มาดูคอมเมนต์เขาว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์นี้บอกว่าคืนฟอร์ม คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าโอนาน่าแจกโชคให้ไบรตันลงเป็นโดนจริงๆคนนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบโกแมนยูที่สุดในพรีเมียร์ลีก และคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเก็บไว้เลยโอนาน่าห้ามขายเด็ดขาด มีการตอบกลับคอมเมนต์เมื่อสักครู่นะทุกคนเขาก็บอกว่าของดีเฮียเก็บไว้เถอะ ต่อมาตัวเด็ด และต่อมาหกร้อยละกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า และต่อมามี ดี เค อาร์ ก็ดีอยู่แล้ว และอีกคอมเมนต์ตอบกลับต่อมาก็บอกว่า ขายใครจะเอาล่ะสภาพนี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็แล้วกันนะ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าจะแพ้หรือชนะก็จะเชียร์ต่อไปสู้ต่อไปไบรตัน ฉายาเขาว่าจังใดปีศาจแดงผีแดง แต่เล่นแบบนี้ผีเข้าผีออกกูรับบ่ได้